สวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับวันนี้ก็จะเอา เอาถังอ้ำครับ อันนี้จะเอาถังอุ้มลงครับสีทำเป็นรถกระสอบครับสับเปลือกลัวช่วงล่างพังครับ เห็นสิบสอง เอช แอล เสียเบียร์มา
เสื่อมไป
สิบดูเล็กไปเลยครับ
อืมเสื่อมไปหัว
บ่ผ่านครับต้องเอา ทำเป็นรถรองกระสอบ
เขามาซื้อเขาก็บ่ซื้อก็ตีแปลงให้เขาไม่ตัวไอ้พี่
<laughs> จะฝากคลิปสมมติท่านลง
แล้วว่าเขาไงนะมาเบิ่งรถ แกเป็นนายหน้าหาซื้อรถคู่ตาเลยแกยางมาบ้านหอรถเลยบิดดังรถไม่มายางกลับขึ้นเลยโอ้สภาพนี้บอกไปเลย ครับอาลาเลยแก
เดี๋ยวจะเอาถังอุ้มลงครับเอาลงไปแล้วก็ ตัดช่วงล่างออกครับ จะใส่ช่วงล่างเดิมบออาจารย์ ทำคานตู้ใหม่ครับบ่ผ่านแทนเคียงกับบ่ผ่าน เดี๋ยวจะตัดออกให้หมดครับนี่ ถังไฮดรอลิก ถังไฮดรอลิกเดี๋ยวดูแล้วว่า ดูก่อนครับอ่านก่อน เดี๋ยวจะเอาเรียงกันเป็นแนวเดียวครับกับถังน้ำมันเรียงฝั่งนั้นเดียวกันแล้วก็ตั้งหม้อออยจุดนี้ ตรงนี้ทำเป็นตะแกรงเลย ตะแกรงหม้อน้ำ โอ้ยกุญแจกูไปเบิ่งถิ่มใส่เคียงกูถีบบักเกยมึง ใครอยู่บริเวณเขาวิน
เอาไหนเอาจะได้ตัวมึงไหน
เด้
ไหนลงเลยวะ งัดลงเลยวะ
พลิกลงมาเลยเหรอแล้วเขาจะงัดลง เฮ็ดไปเลยแล้วไม่เห็นรถกูเนาะ รถไมคโครรถยังมีอยู่บ่จ้างเนาะ
จ้างอยู่ไปเอามาโลดว่าจ้างจ้างมาเดียว
จ้างมัน
ทีละร้อยสองร้อย
<laughs> บอกง่ายมึง ดีดอกแล้ววะ
ออกแล้วรุดแล้ว
มันสิลง
อ่ะมันรุดเหรอเห็นบ่นั่น
กลับมาลุ้นแล้ว
แล้วมึงสิไปย่านนี้ยังวะนี่
ก็ยากแต่ว่ามันเสียลงแค่ไหนนั่นล่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
เดินหน้ารถบ่
มันสิบ่ได้ท่อท่อนี่ออกก่อนบ่
ฮะ
บ่ได้เด้นี่
ไป
ถือบ่ถ้าเอาลงมา เป็นยังบ่วะ
มันจะเป็นหยังมันพับได้ไหม
เออตัวนี้มันพับมันเวียงได้
เออมันขึ้นเทิงได้เลย เออ
แม่นบ่
เป็นไงอยู่ ดีที่อยู่
อะไรครับ
ยกตูดไม่เรื่อยบ่
ห้ากับคอยแข้งลงมานี่ไหม
อืม
คอยแข้งลงมาหลุ่มใส่กองไส้เลยไหม
อืม เอาเอาลง
เพราะว่าหอยโข่งมันจะออกอยู่แล้วเทอร์โบนี่มันเบา
ลองงัดมาบ่หาแสดงงัดงัดตูดมาไป
เออ
ยกทอนตูดด้วย
นั่นมันไหลตัวนั้นน่ะ
พอที่ใบก็งัดไปเลย
เอา มือ เดี๋ยวแป๊บยาวอีกสัก
เอาเอาขนาดลงมาผสมกันหรือว่า
สั่นตัว จิบตึมเลยบ่ จิบตึมเลยบ่
เดี๋ยวเกิดมึงมางัดไหนกูเสียบมัน ให้มันไหลลงมา
ดีเดี๋ยวเจียวหน่อย
ให้มันเป็นสะพานลงมา
โอ้ยโย นี่แต่ลงเลยเนี่ย
คือ
โอ้ย เข้าไปข้างในอีก
เอาลงมาแบบนี้
เอาสิเลยวะ
มันแตกนี่โง่เพิ่ง ลงมา
<laughs>
เยี่ยม
ตื่นเบิดดีประทับตีนกัน
เดี๋ยว เป็นไงบ้างวะพอได้อีกรอบนึง
ฮะ
เอาเอาสิมามาไม่มาพูดหรอก
ไปมันลงแล้วนั่น อีก
ท่านี้นี่เดี๋ยวดินนี่ดินมันลอยมันค่ายขี้ดินอยู่นี่
เดี๋ยว ตัวนี้ทางนี้บ่
เออมาทางขี้ดินเอางัดงัดมือลอยก็ลอยเดี๋ยวนี่
งัดคอ
โอ้ย
ใช่
ได้ปะ
เดี๋ยว
นี่ค่ายอะไรตอนนี้เลย
อ๋อ
หมายถึงเด็กสอนอะไรที่ทางหุ่นของไข่ตูดมาเลยไหม
เออ
อืมสอนที่สองขางนี่ไหม มันมาทางขี้ดินมาสิวะนี่
ข้างยังวะ
พูดพูดเกลือแป้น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 ที่พูด จะแป้นมา
บอกเจ้าจะแปลไม่ใช่ไหน
เอามาว่างว่าง
ว่างเป็นสะพานมันไหลลงหมดเนาะ
จะจะน่าจะไปแข่งไหมถ้าตูดไปเลยไหม
อืมอืม มันตูดไปบ่ล่ะมันจมขี้ดินเหรอ มันลงขี้ดินเหรอ
คันมันมาลงอ่ะ ยกตัวนี้ขึ้นยกซอขึ้นเดี๋ยวเขาจะพลิกตู้ลงมาเลย
เขายกตัวไหนขึ้นฮะมันก็ล่มไปแล้ววะ แม่นบ่
ทั้งที่ห้องเดี๋ยวมาเสียบในห้องเลย วินที่แตกเขาแตกเราดินได้
ที่จะห้องเรา
เดี๋ยวมันยัดทั้งหมด
บ่ ต้องงัดตัวทอขึ้นมันก็ล่มไปแล้ววะ เพราะว่าถ้ามันก็รุดเหรอไหม
ยกซอขึ้นได้ ไหน ไปเลยป่ะ ไป มันติดตุ่มนี่นะไปอีก
นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ว้าว ลงมาแล้ว
มุน อย่าให้เหลีย เป็นโค้งรถ
<laughs>
เอาท่านดีกับพ่อเราว่าห้องนี่ไหม เอาปลากระสอบมาใส่เลย
เดี๋ยวมางัดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวนี่ออก
อะไร มันยาวเนาะ
งานบ่ขึ้นเลย
โอ้ยเต็มภาพเลย คุณคุณหลัง
อุ้ย ใจเย็นๆ
หยาอีหยังของสำนี
ปลาเหลาสามมือสามมือ
สำปาเราเฮ้ยอาจารย์
ซ่อมปลาเหลา เป็นไงปลาเหลาเป็นไงดูสิปลาเหลา
ไปเอากระบอกออกมา เอากระบอกไปประกอบใส่สายมันก็พุ่งออกเลย
นี่กระบอก ไปไปเร็ว
เดี๋ยวสิเบิ่งสิทธิ์สร้างคู่เบิ่ง
เบอร์ยัง
พ่อยังสิบนาทียัง
ยัง
ยังบ่พอบ่
หัว หัวจะได้หกนาทีเจ็ดนาที
นี่เรียบร้อยแล้ว
เบอร์ยัง
สิบเก้าวะ
ถ้าปลาเราไปใส่หม้องนะกะมาเนี่ยเกิดเปลี่ยนแม่มันยังทอนกูขี้เกียจอ่ะ นี่ไหม เปลี่ยนเลย
ไป
นี่
เปลี่ยนก็ได้เด้อล่ะพันกว่าบาทนึงเหรียญนะ
ซื้อต่อกูไปเดี๋ยวกูขายให้ทอใหญ่เลย
แต่ว่าเขาได้มาแปลงอยู่
เฮ้ยอุ้ยอุญุอัญญะอยู่
นี่เฮ็ดแม่นก็ต้องเฮ็ดแม่น
เอาถ้าเปลี่ยนนี่ใส่เลยได้นี่สุดนี่เป็นเลดเบิดนี่แม่นบ่ล่ะ ตัวนี้งามบ่
มันมีขายเลยสองหมื่นนี่ ตู้ชุดรางแมนหมดเลย
สองหมื่นซื้อไปเลย
คือ
สองหมื่น
อืม สองหมื่นสอง
ซื้อดอกเป็นเลดบ่ล่ะ
เหรียญ
มันได้อีหยังนี่
ได้มันจะพูดเลยพัดลมหอดดากเลย
อืม
แต่บ่ได้แต่ทอ ทอก็แยกต่างหากพันกว่าบาท
เอา บ่เอาดอกนี่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นฝาเลดตัวนี้เปลี่ยนเป็นท่อเลด
แต่ว่าตัวนี้นี่แปดพันห้านี่
อันนี้นะ
อืม
ซื้อเลดมาแผ่นหนึ่งเหลือๆเลยเมียดมิลเลดมิลครึ่ง ใส่กระดูก
เบิ่งเจ้าเบิ่งมันแปลให้ข่อยมาเบิ่ง เอา
ใบมีด
ใบมีดมือมันนั่งก็ขึ้นมาเอ๊ะมันใบมีดจะได้เรียนมาหอดผีบ่ได้แท้เขาเขาติดไว้ฮะ
มันหูบ่มันหูบ่
อืม
ใบมีด
โอ้ ไม่มีรถเกี่ยว
เจาะแพ้เลย
เฮ้ยเฮ็ดใหม่เป็นเลดเบิดนี่อย่างงาม
ไปไป
ตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นท่อหกนิ้วเลยนี่
ไปเลย
ถ้าหน้าเขาเดี๋ยวมัดไว้อยู่
มัดไว้อยู่เด้อ ไป บุ้งที่ท่าน
อ้าวเรียบร้อยครับโล่งแล้ว บ่มีปากบ่มีท่อ
เก็บเก้าอี้ไปไหนหมด
อืม
งั้นดูมัดกระบอกไว้ด้วย
เหลือหยัง กระบอกเก็บไว้แล้ว
ข้างหน้าเลยก็มัด
เก็บมัดทั้งหน้ามานี่
เดี๋ยวตัดลงไหมเบิ้ลใส่ว่า
โอ้ยเดี๋ยวก็ตัดถิ่มมาเลยจัดระบบใหม่เบิด เอาให้ทั้งซ้ายมันโล่งเลย กูขึ้นยากแต่ปั๊มยกข้อนี่แน่ขี้ไก่เถอะวะ
แต่ว่าลือลงแล้วกับเบิ้งมันลงกันแหละเนาะ
เอา
แต่ยังไงมันหกน้ำสายนี่ซื่อๆเลย
อืม ไปพอกันครับ หมูว่าสิเอาไปจังไหนเด้อวันนี้เด้อพี่น้องมัดดีๆเด้อ